แกก็เครียดอยู่หลายวันนะคนก็มองว่า
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์ยามค่ำอีกยามค่ำอีกแล้วจ้าทุกคน ทุกคนสิสงสัยเป็นบ่จ้า อั่น หม้องที่เว้าอยู่นี่ คือแจ้งแท้ คือบอกว่ายามค่ำ อันนี้หมายถึงว่าป้าจุ๊บนั่งอยู่ในห้องกับ อั่น คนไข้จ้า นั่งเฝ้าผู้ป่วยจ้า แต่ว่าตอนนี้ อ่า เพิ่นหลับเนาะ เพิ่นหลับก็เลยเอาเวลานี้มานั่งเว้านำจ้า มานั่งคุยนั่งเว้าเรื่องราวต่างต่างสมัยเด็กน้อยให้หลายหลายคนฟังว่า ในวัยละอ่อนเด็กน้อยสมัยแต่กี้ห้าสิบกว่าปีเนาะ ป้าจุ๊บก็ห้าสิบสิห้าสิบหกแล้วเด้อจ้าทุกคน ก็สิมาเว้าเรื่องวันวานให้ฟังซื่อซื่อจ้าว่า เอ้อ มันเป็นจั่งใดแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะ ป้าจุ๊บสิเฮ็ดเป็น อั่น อี พี อี พี ไปค่ะทุกคน แต่ละ อี พี ให้ทุกคนได้ฟังเนาะ อาจจะ อาจจะมีสับสนบ้าง หมายถึงว่าลำดับเหตุการณ์แต่น้อย แต่น้อยเท่าใหญ่น่ะเนาะจ้า ตั้งแต่เล็กจนเราโตจนจะแก่นี่แหละจ้า และอีกไม่นานก็คงจะลงโลงประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นเนาะจ้า ก็สิเอามาเว้าให้ฟัง โอ๊ย ก็ก็ เอา มื้อ มื้อกลางวันเว้าเรื่อง อั่น ไป ไปขี้ไปอึ ก่อนหน้านั้นก็เว้าเรื่องตื่นเช้ามาเราไปไหนกัน สองคลิปแล้วเนาะจ้า คลิปที่สามนี่ก็สิเป็นของมื้อนี้เด้อจ้าเด้อ อั่น ก็สิเป็น เป็นคลิปยามค่ำ ยามค่ำเลิกเรียนมา สมมุติว่าไปโรงเรียนเนาะ เลิกเรียนมา เอ่อ เลิกเรียนมาเฮ็ดหยังแหน่ ฟ้าวเฮ็ดเวียกที่พ่อ พ่อแม่เรา อั่น เพิ่นให้ ให้เราเฮ็ดเนาะ พี่จุ๊บเลิก ป้าจุ๊บเลิกเรียนมา อันดับแรกเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วปุ๊บก็ไปตักน้ำค่ะทุกคน ไปตักน้ำใส่โอ่ง สมัยแต่กี้หาบเด้อจ้า หาบเอา หาบ คันมีล้อรถเข็นเนาะ รถเข็น ก็เข็นไปเอาน้ำใน ในบ่อหรือว่ากลางทุ่งนา มันจะมีบ่อสาธารณะที่ทำเป็นแบบเป็นท่อลงอะนะทุกคน หรือไม่งั้นก็ อ่า เอาไม้ เอาไม้พาดปากบ่อ แล้วเราก็เอาเชือก หรือไม่งั้นก็เอาไม้ ไม้ไผ่ที่เราทำเป็น ที่ดึงอะสาวขึ้นน่ะ สาวขึ้นสาวขึ้นสาวขึ้นตักน้ำเอากระป๋องหย่อนลงไปแล้วก็กวักน้ำขึ้นมาแม่จ้า เอากระป๋องเอาคุถัง ต่างๆนะแม่จ้า หย่อนลงไปแล้วเราก็สาวขึ้นสาวขึ้นแล้วก็เอามาเทใส่ถังหรือว่าใส่โอ่งหรือว่าใส่หาบที่เราอั่นไปหาบนั่นล่ะจ้า อ่าภารกิจแรกของป้าจุ๊บเด้อ อั่นยามเลิกเรียนมาภารกิจแรก หาบน้ำให้เต็ม มีสองอย่างคือบ่หาบน้ำก็นึ่งข้าวก่อนภารกิจของป้าจุ๊บ อ่า ยามมื้อแลง กับข้าวนี่บางมื้อก็ได้เฮ็ดลางมื้อก็บ่ได้เฮ็ดจ้าแต่ว่าหาบน้ำ หาบน้ำกับอ่า นึ่งข้าว สองอย่างนี่ต้องเฮ็ดให้ให้เรียบร้อยโอ่งโอ่งมังกรน่ะโอ่งโอ่งมังกรสมัยแต่กี้ก็ยังมีอยู่เดะจ้า สมัยแต่กี้เนาะ คันเราใช้ไปโดนโดนข้างในมันก็สิขึ้นราขึ้นตะหลึมแม่นบ่ล่ะตะไคร่น้ำแหมจ้าเราก็ต้องเอาแปรง เอาแปรงสมัยแต่กี้บ่ค่อยมีแปรงเนาะก็ใช้ใยบัก บักบวบ ใยบักบวบถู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  นั่นแหละจ้ะทำความสะอาดโอ่งเนาะ ในในบ้านป้าจุ๊บเนี่ย เป็นรั้วนะมีรั้วแต่ว่าบ่แม่นรั้วแบบ เป็นไม้น่ะค่ะทุกคนไม้เป็นต้นไม้เนาะที่ที่คนแก่สมัยโน้นก็จะตัดเป็นท่อนๆๆน่ะแล้วเอามาเรียงกันทำเป็นรั้วนะคะทำเป็นรั้วบ้านนะคะนั่นแหละจ้ะ ก็จะเอาตุ่มน้ำเนี่ยไปตั้ง ไว้ริม ติดกันกับรั้วรั้วไม้นี่แหละจ้ะ ก็ทำเป็นแบบ ที่ที่อาบน้ำเนาะ นั่นแหละจ้ะแต่ว่ายังยังไม่เป็นห้องน้ำนะอาบน้ำสมัยก่อนก็ยังใส่ผ้าถุง นุ่งผ้าถุงอาบน้ำหรือไม่งั้นก็ ตัวเล็กๆเนาะเราตัวเล็กๆก็ ถอดเสื้อผ้านี่แหละจ้ะทุกคน ถ้าที่ป้าจุ๊บจำได้เนาะถ้าคนขี้อายก็ใส่ผ้าถุง ใส่ผ้าถุงกระโจมอกเอานะคะ